อ่ะก็สวัสดีครับวันนี้นะฮะมีโอกาสที่ดีนะครับ เป็นวันที่ไม่ได้ทำมุ้งลวด ไม่ได้ทำมุ้งลวดบานเลื่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำ บานเลื่อนสลับให้เห็นจะๆกันเลย นะฮะให้เห็นจะๆแล้วผมก็จะทำกราฟิกวิธีการวัดหน้าต่างออกมา วัดเสร็จคุณต้องมาทำอะไรบ้าง บางคนเป็นช่างใหม่นะครับบางคนซื้อเครื่องผมไปยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะบอกว่ายังทำไม่เป็นนะฮะ วันนี้ผมก็เลยโอกาสดีนะครับผมก็ได้เอาเศษมาทำให้เห็นนะฮะ จริงๆแล้ว บานเลื่อนนี้มันมีอยู่สองอย่าง มีบานเลื่อนธรรมดากับกล่องเสริม บานเลื่อนธรรมดากับกล่องเสริมกล่องเสริมก็คืออะไรก็คือเพิ่มความหนามันขึ้น สี่จุดห้า นี่ฮะ ถ้ากล่องธรรมดามันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่เสริมขึ้นแต่ถ้าเสริมขึ้น ก็จะสูงขึ้นประมาณ สี่จุดห้า นะฮะไม่ว่าด้านข้าง เฟรมเฟรมด้านบนเฟรมด้านข้างก็เสริม สี่จุดห้า เห็นไหมฮะเฟรมด้านข้างก็เสริม สี่จุดห้า แต่ ถ้าเป็นหน้าต่าง คุณทำได้ ทั้งบานธรรมดา เฟรมล่างธรรมดาเฟรมข้างธรรมดาเฟรมบนธรรมดา แต่ และอ่าและไม่ใช่แต่ และคุณสามารถทำเฟรมเสริมได้ด้านข้างด้านซ้าย ด้านบนด้านล่างในในหน้าต่างบานเลื่อน แต่ถ้าเป็นประตูบานเลื่อนเลื่อนสลับ คุณเสริมข้างได้เสริมบนได้ล่างคุณเสริมไม่ได้ เสริมไม่ได้ด้านล่างต้องเป็นบานธรรมดา นั่นแสดงว่าคุณต้อง mixer mixer ก็คือว่า ล่างเฟรมธรรมดาประกบคู่กับเฟรมข้าง ที่มันเสริม มาทำประตูบานเลื่อน อ่ามันจะเข้ากันได้ไหมเข้ากันได้นะฮะเข้ากันได้ ส่วนวิธีการบากก็เหมือนกับบากเฟรมธรรมดานั่นเอง เฟรมข้าง คุณก็เอา ตัดตัวนี้มาหน่อยนึงแล้วก็มา มาขีดก็ได้มาขีดไม่ได้ขีดก็ได้อ่ะผมจะขึ้นกราฟิกให้ดู นะฮะ ถ้าเป็นบอกเลยถ้าเป็นบานประตูนะ ข้างเสริม บนเสริมได้ แต่ด้านล่างเสริมไม่ได้ นะฮะ จริงๆถ้าเฟรมเสริมผมเรียกว่าเฟรมเสริมเหมือนกันบางคนเรียกเฟรมติดกล่องนะฮะเฟรมเสริมกับเฟรมติดกล่องมันจะสูง สี่จุดห้า เฟรมติดกล่อง สี่จุดห้า แต่ตัวนี้จะสูงเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก นะฮะ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก อ่ะโอเคไล่มายาวนะฮะ คนที่ทำใหม่ๆอาจจะท้อผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งท้อนะฮะ ถ้าคุณทำบานแรกได้คุณจะมีความสุข ขอแค่บานแรกเท่านั้น บานแรกเท่านั้น ผมบานแรกทำผมยังขาสั่นตัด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 เลย นะฮะ ไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายยังไงอ่ะโอเคมาดูนะฮะ อันนี้ บางคนถามว่าไอ้พี่คำนวณยังไงนะฮะ แต่ก่อนที่ผมจะพามาคำนวณนะฮะคุณก็ต้องดูส่วนประกอบมันก่อน อันนี้เฟรมข้าง อันนี้เสากุญแจนะฮะอันนี้บานเลื่อนสลับ เสากุญแจก็มายัดอยู่ในนี้ อันนี้เฟรมข้างไอ้ไอ้นี่ อันนี้ขวางล่างนะฮะขวางล่างมันก็จะมีตัวบนขวางบนนะฮะ อันนี้เสาเกี่ยว นะฮะเสาเกี่ยวมันก็จะมาเกี่ยวกันอยู่เห็นไหมฮะเลื่อนมามันก็จะเกี่ยวกันอยู่เดี๋ยวผมเอายางมัดไว้นะ ส่วนหน้านี้ก็เป็นเสากุญแจ มันอยู่คนละมุมเท่านั้นเอง นะฮะ เวลาใส่อ่ะขออนุญาตยืนนะฮะ ผมจะให้ ทีละคน เอ่อผมขออนุญาตเอานี้ลงก่อนโอเค เห็นไหมฮะ อ่ะผมเอาบานนี้นอนลง นะฮะ เวลาใส่นะครับเวลาใส่ อ่า ตรงนี้ สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คุณต้องบากออก บากเพื่อให้มันรับเข้ากับคมตรงนี้ เดี๋ยวผมขอดูกล้องก่อน เนี่ย บากเพื่อให้มันรับไม่ใช่บากเลย เจาะนะฮะ เจาะรูขนาดให้มันอยู่ตรงนี้ บากครึ่งวงกลมเห็นไหม บากครึ่งวงกลมระยะนี้ สองจุดศูนย์ ระยะนี้ สี่จุดหก ถ้าเป็นบานธรรมดาในเมืองไทยระยะเท่ากันหมดนะระยะเท่ากันหมด นะฮะ ตัวนี้เรียกเสาเกี่ยวเห็นไหมฮะ เสาเกี่ยวเสากุญแจขวางล่างขวางบนก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะขวางบนก็อยู่นี้ถ้าคุณติดประกบ ถ้าคุณติดประกบเสากุญแจกับขวางล่างแสดงว่าด้านบนตรงนี้คุณต้องติดเสาเกี่ยว กับขวางบน นะฮะให้มันเป็นรูปตัว แอล แล้วคุณก็จะใส่กระจกแล้วก็มาอัดเข้าตรงนี้ แค่นั้นเองอีกบานเลื่อนบานหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่ง นะฮะ อันนี้คือระยะ สี่จุดหก นะฮะ ระยะ สี่จุดหก ที่ จะใส่ล้อ อ่า ลืมขันไว้ ระยะนี้คือระยะที่ใส่ล้อ คลิปนี้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ล้อโดนใส่ตรงไหนกระจกโดนใส่ตรงไหน นะฮะ โอเคเห็นไหมฮะ ล้อมันจะเข้ามานั่งอยู่ในนี้เห็นไหมฮะ ถ้าเราถอดล้อออก เห็นไหม ล้อมันก็จะเข้ามานั่งอยู่ในนี้ ระยะนี้เขาเรียกว่าระยะ สี่จุดหก นะฮะ ระยะนี้เขาเรียกว่าระยะ สี่จุดหก แล้วเอา เดี๋ยวนะขออนุญาตอาจจะไม่เห็น ระยะจากนี้เขาเรียกมานี้เขาเรียกว่า จากนี้มานี้เขาเรียกว่าระยะ สี่จุดหก จากนี้ขึ้นมานี้เขาเรียกว่าระยะ สองจุดศูนย์ แล้วก็อันนี้ก็คือบากเป็นเสี้ยวพระจันทร์ แล้วคุณก็มาประกบใส่น็อตตรงนี้ ประกบใส่น็อตตรงนี้ก็ยิงแค่นั้นเองนะฮะแค่นั้นเอง เห็นไหมฮะ ยิงใส่น็อตแค่นั้นเอง แล้วระยะปั๊มรูตรงนี้นะฮะระยะปั๊มรูตรงนี้ หนึ่ง ครึ่งวงกลมสิบมิลครึ่งวงกลมสิบมิลนะฮะอันนี้สิบมิลอันนี้สิบมิลนะฮะ แล้วด้านในที่ตรงกันก็คือว่าครึ่งวงกลม หกมิลหกมิลหรือเจ็ดมิลเจ็ดมิลก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นกราฟิกให้ดูตรงนี้นะฮะว่าระยะเท่าไหร่ ก็มีแค่นั้นบานเลื่อนนะฮะ คุณประกอบเสร็จคุณก็มาใส่ในรางคุณก็ยกเข้ามาในราง แค่นั้นเอง แค่นั้นเอง นะฮะ แค่นั้นเอง อ่ะสมมติเอาไว้อย่างนี้แล้วกัน นะฮะ การคำนวณมันจะยากตรงขวางเท่านั้น มันจะยากตรงขวางตรงนี้เท่านั้น ว่าคุณจะคำนวณยังไงนะฮะว่าคุณจะคำนวณยังไง ขวางตรงนี้คำนวณยังไง นะฮะส่วนความสูงอะไรก็จะมาไล่กันนะฮะไล่กันแต่วันนี้ ผมจะทำให้ดูภาพรวมเบื้องต้นก่อนว่า อันนี้อ่าเป็นประตูนะฮะเป็นประตูอันนี้เฟรมข้างอันนี้เฟรมข้าง อันนี้เฟรมล่าง นะฮะ อันนี้เป็นเสากุญแจเสากุญแจมันจะติดอยู่กับ เฟรมข้างนะฮะเสาเกี่ยวมันจะอยู่ตรงกลาง เมื่อมันเลื่อนมา มันก็จะเกี่ยวกันเห็นไหมฮะ เลื่อนมามันก็จะเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้ เสาเกี่ยวด้านในเสาเกี่ยวด้านในนะฮะ ต้องหันด้านเกี่ยวมาด้านนอก ส่วนเสาเกี่ยวด้านนอก ต้องหันด้านเกี่ยวมาด้านใน เห็นไหมฮะ ถ้าถ้าคุณใส่ผิด เสาเกี่ยว บานนอก หันออกนอก ยังไงคุณก็ใส่ไม่ได้คุณก็ต้องถอดใหม่ นะฮะ การใส่สลับด้านเป็นสิ่งสำคัญนะฮะการใส่สลับด้านเป็นสิ่งสำคัญ นะฮะ วันนี้นะฮะผมก็จะพา มาคำนวณขวางตรงนี้ซึ่งมันยากมากอุ้ย ซึ่งมันยากนะยากนะใครๆก็บ่นกันนะฮะ โอเคนะฮะผมจะพามาคำนวณขวาง รอแป๊บหนึ่งนะฮะ